สวัสดีค่ะ เคที่จาก DJ KATHY Channel กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ หายไปกว่า 1 สัปดาห์อีกแล้ว วันนี้เคที่ก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง นั่งอยู่ที่ห้องนะคะเนี่ยคืออากาศหนาวมากเลยวันนี้ หนาวเย็นสุดๆ แถมยังมีฝนตกด้วยทั้งวัน เคที่เพิ่งกลับมาจากห้างโค ไปเดินซื้อของแล้วก็ไปมองหาของฝากให้กับทางครอบครัวนะคะ แล้วก็จะได้มาเตรียมแพ็คกระเป๋ากลับไทยเดือนหน้านะคะ แล้วก็วันนี้เคที่ก็ไปได้น้ำหอมมา ซึ่งเป็นของฝากของน้องสาว แล้วก็เป็นของฝากของพี่ชายด้วย บางอย่างเนี่ยนะคะเคที่ก็สั่งออนไลน์นะคะเพราะว่าอย่างพี่ชายเคที่แกก็อยากได้แบบนาฬิกาเนาะนะคะแบบเป็นผู้ใหญ่นิดนึง น้องเขยเคที่ก็อยากได้นาฬิกา อาจจะแบบยังไม่แก่มากอะไรอย่างเงี้ยนั้นเคที่ก็บางอย่างที่ช็อปมันไม่มีนะคะบางรุ่นเนี่ยมันก็ไม่มีเคที่ก็เลยดูในออนไลน์แล้วก็สั่งเอานะคะแต่ว่าของยังไม่ถึง แต่บางอย่างเคที่สั่งเอาทางออนไลน์ก็ถึงแล้วนะคะด้านหลังเคที่เนี่ยก็เป็นกระเป๋าที่เคที่เตรียมไว้ แล้วก็กระเป๋าใบขนาดกลางเคที่เนี่ยก็บรรจุได้ไม่น่าจะเกิน 15 กิโลประมาณนี้แต่ว่าเคที่ไปเนี่ยเขาให้ได้ 30 กิโลน้ำหนักกระเป๋านะคะ แต่ว่าคงเคที่คงเอาไปไม่ถึงค่ะ คงจะเอาไปแค่ประมาณ 15-16 กิโลเท่าที่เอาไปได้นะคะไม่อยากให้ตัวเองเป็นภาระมาก เอาล่ะวันนี้เคที่มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะคะ มีเรื่องของทางบ้านเรื่องของแม่เคที่จะมาเล่าให้ฟัง คือน้องสาวเคที่เนี่ยเล่าให้ฟัง โทรมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าแม่เขาไม่เล่าเคที่อยู่แล้ว เขากลัวว่าเคที่จะเป็นห่วง กลัวว่าจะกังวล คือน้องสาวเล่าให้ฟังว่าแม่เคที่เขาล้ม แม่เคที่ล้มหัวเข่าแตกเลือดออกเลยค่ะเพื่อนๆ คือด้วยความที่ว่าแม่เขาไปตลาดกับน้องสาว เขาอยากไปเปิดหูเปิดตาบ้าง เพราะว่าเขาไม่ได้ไปตลาดนานแล้ว คนแก่นะก็อยู่แต่บ้านเขาก็เบื่อเขาก็เหงา แล้วแม่กับพ่อเคที่เขาก็เลี้ยงไก่ เขาก็เลยจับไก่ที่เป็นรุ่นหนุ่มรุ่นสาวไก่ไก่หนุ่มไก่สาวนะคะ เลี้ยงไก่ขายนะคะ จับใส่รถแล้วก็ให้น้องพาไปตลาด ก็อาศัยเอาไก่ไปให้เขาด้วย ให้พ่อค้าที่รับซื้อไก่ เดินเดินไปแบบเขาล้มอ่ะ คือน้องเคที่ก็พยุงแม่อยู่นะคะ เหมือนพยุงจับแขนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอหันไปอีกที แค่แบบปล่อยมือเพราะว่าหลานไปด้วย ปล่อยมือปุ๊บแม่ล้มคุกเข่าแล้วอ่ะ แล้วก็หัวเข่าแตกเลือดออกเลย ทีนี้น้องสาวเคที่ก็โรงพยาบาลกับตลาดมันอยู่ใกล้กันก็เลยพาแม่ไปที่โรงพยาบาลไปทำแผลเลือดมันออกเนาะ ทีนี้คุณหมอถามว่ายาย เดือนนี้คุณยายล้มมากี่ครั้งแล้วเนี่ย ล้มมากๆไม่ดีนะ เราแก่แล้ว เดี๋ยวมันจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแม่ได้ยินแบบนี้แม่เคที่ก็เศร้าแบบหน้าเปลี่ยนสีเลย น้องสาวเคที่บอกว่าแม่หน้าเปลี่ยนสีแล้วก็แบบเศร้าไปเลยอะไรอย่างนี้คุณหมอพูดหมอพูดนะคะ ทีนี้เคที่ก็เลยได้คุยกับแม่ด้วยนะคะ หลังจากที่น้องสาวเคที่เล่าให้ฟังแล้วเคที่ก็ โทรกลับไปหาแม่นะคะแล้วก็บอกว่าแม่จริงใช่ไหมที่ น้องบอกว่าแม่ล้มอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็บอกจริงล้มอะไรล้มไม่มากหรอกอะไรอย่างเงี้ยเคที่ก็บอกไม่มากอะไรในหัวเข่าแม่ก็ใกล้เคที่ดูหัวเข่าเขานะคะหัวเข่าก็เป็นแผลแล้วก็เลือดออกทีนี้ว่าเขาก็เจ็บอะนะคะเขาเจ็บเคที่ก็แบบว่ากังวลน่ะนะคะกังวลมากคือแบบทำไมเป็นแบบนี้แม่เคที่น่ะล้มเดือนที่แล้วน่ะ 3-4 ครั้งเลยหน้าห้องน้ำ คือแม่น่ะจะเป็นคนที่แบบว่าสุขภาพ ขา ไม่ดี ขาไม่มีแรงนะคะเดินไปไกลๆเดินไม่ได้ขามันก็จะ อ่อนแรง นะคะอยู่ดีก็ฟุบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นคล้ายๆพ่อเคที่พ่อเคที่ก็เป็นกระดูกทับเส้นเหมือนกันขาก็ไม่มีแรงเหมือนกันเลยนะคะพ่อกับแม่เคที่ฉะนั้นเคที่ก็เลยเป็นห่วงแล้วก็บอกแม่หลายครั้งนะคะว่าไม่อยากให้พ่อกับแม่เลี้ยงไก่แล้วทำไมถึงไม่ขายให้หมดตั้งแต่รอบที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงพ่อกับแม่เคที่ก็ขายไก่มาหลายรอบแล้วนะคะแล้วไปขายไก่ครั้งล่าสุดที่ให้น้องเคที่พาไปที่ไปล้มน่ะ คิดดูนะคะได้แค่750แล้วมันก็ไม่คุ้มกับที่แม่เลี้ยงเลยเพราะว่าต้องไปซื้อหัวอาหารไก่ไปซื้ออาหารนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเพิ่มภาระให้น้องสาวเคที่ด้วยซึ่งเขาก็ เป็นครูเนาะบางทีเขาสอนอยู่รีบๆเลิกเรียนแล้วรีบๆที่จะไปซื้ออาหารไก่ให้แม่บางทีร้านเขาก็ปิดก็ต้องไปเรียกร้านคนจีนในตลาดนะคะเพราะว่าในตลาดกับโรงเรียนแล้วก็โรงพยาบาลมันอยู่ใกล้กันไงคะนั่นแหละน้องเคที่ก็เล่าให้เคที่ฟังเล่าเหมือนแบบฟ้องน่ะว่าแม่เดี๋ยวก็ให้ไปซื้ออาหารไก่ไปซื้อหัวอาหารนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไก่แต่ละรุ่นมันก็จะมีรุ่นเจี๊ยบๆรุ่นลูกมาถึงก็รุ่นหนุ่มสาวแล้วก็ไก่แก่เป็นแม่ไก่ พ่อไก่อะไรแบบเนี้ยเคที่ก็เลยบอกว่าไม่อยากให้แม่เลี้ยงแล้วเพราะว่าไก่เนี่ยเลี้ยงไปด้วยมันก็ตีกันอ่ะเหมือนไก่ชนนะคะตีกันบางทีเลือดสาดเลยนะแม่เล่าให้ฟัง เคที่ก็เลยบอกโอ๊ยแม่ คือมันเป็นบาปด้วยไม่อยากให้แม่ทำแล้วถ้าแม่จะทำแบบเนี้ย บอกดื้อมากนะคะเคที่บอกแม่เคที่มาหลายรอบแล้วแล้วแม่เคที่เขาก็รับปากว่าจะไม่เลี้ยงแล้วจะไม่เลี้ยงแล้วแต่เขาก็ยังเลี้ยงอยู่อะไรอย่างเงี้ยทีนี้เขาก็เลยบอกว่า รอไก่ รุ่นลูกเนี่ยโตก็จะ จบแล้วก็จะไม่เลี้ยงอีกแล้วเคที่ก็เลยว่าเดี๋ยวยังไงถ้ามันโตก็โทรไปบอกให้เข้ามาเอาไก่ที่บ้านมารับซื้อที่บ้านเข้ามาที่บ้านเลยนะคะไม่ต้องไปตลาดเพราะว่าไม่อยากให้แม่เดินไกลเพราะว่าเราเนี่ยเป็นห่วงเรากังวลบอกเคที่บอกแม่ประจำเลยว่าเคที่เป็นห่วงแล้วก็กังวลเพราะขนาดพ่อยังจะต้องผ่าตัดเลยแล้วแม่ล่ะคือถ้าเกิดเป็นอะไรไปแล้วน้องเคที่คนเดียวแล้วก็มี เด็กเล็กด้วยเนี่ยนะคะมันจะยากมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะใครเป็นแบบนี้บ้างก็ไม่รู้นะคะก็เป็นเรื่องที่มาเล่าสู่ฟังแล้วกันเนาะเป็นเรื่องของครอบครัวแล้วครอบครัวเคที่เนี่ยเวลาเราซื้อของฝากนะคะ อีกเรื่องหนึ่งเวลาซื้อของฝากก็ต้องได้คล้ายๆกันนะหมายถึงว่าพ่อแม่ได้น้องสาวน้องเขยพี่ชายก็ต้องได้นะคะถึงแม้จะอยู่คนละจังหวัดเพราะว่า สามีเคที่จะบอกว่าเคที่คุณซื้อให้พ่อแม่คุณคุณต้องซื้อให้น้องสาวคุณด้วยนะเพราะเขาเป็นคนอยู่ดูแลพ่อแม่คุณเหมือนกับว่าแทนเราเหมือนว่าเราคนโตก็คือหน้าที่เราก็รับไปเลยเต็มๆดูแลไปเลยเต็มๆแต่ว่าเคที่มาติดแงกอยู่ที่นี่เกือบ3 ปีแล้วไงคะฉะนั้นเคที่ก็เลยแบบว่า จะต้องซื้อให้คล้ายๆกันอยากได้อะไรก็คือเราก็ต้องแบบหาแล้วก็ซื้อไปฝากนะคะเขาจะได้แบบไม่เกิดแบบเหมือนกับว่าเราลำเอียงเขาจะได้ไม่น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นก็เป็นเรื่องที่เคที่มาแชร์แล้วก็มาเล่าให้ฟังนะคะเรื่องของเคที่ก็มีเท่านี้แหละค่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้ เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆสบายดีกันไหมคะนี่เคที่นั่งอยู่ในห้องนอนนะคะแล้วเคที่ก็ดื่มไวน์ด้วยนิดเดียวค่ะ นิดเดียววันละจิ๊บแค่นี้เพราะว่าอะไร เพราะมันหนาวมากทั้งหนาวทั้งเย็นเลยค่ะเพราะอะไรเคที่อยู่ที่บ้านเคที่ถึงใส่เสื้อ แบบนี้เสื้อกันหนาวแบบนี้นะคะคือแบบโอ้โหหนาวมากดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะกลับมาเจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้เคที่ไปแล้วเดี๋ยวยังไงมีความคืบหน้าอย่างไรเคที่จะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะไปแล้วค่ะสู้ตายค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีค่ะ